ป้าขึ้นไปหุ่นงามแท้เนาะเรียงที่แอว
นี่ชื่อวังชอมาหันจังหลูเจ้าหู
ใช่ล่ะ โอ้มันชื่ออย่างก็
หนูชอบ วังชอมาหันจังหลูเจ้าหู
วังชาวมา
โอ้ แล้วเป่าบุญจิ้นบ่มีบ่ลูก
เปาวุ้นจิ้นกำลังตั้งชื่อ
เอาอาจารย์นะเป่าบุญจิ้นแล้ว
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะช่องยูทูบยังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โควิดมาเรียนด้วยเป็น
อืม
น้องชื่ออะไรนะ
ให้น้องเทียวพาชมห้องก่อน
องอินโอ
วัน้นั้นฝนตก
โอ้
ยิ่ง ตีลังกาลงน้ำ
ตีลังกาโอ้ย
โอ้โลแฮปนันตี
พัด แม่นครับพัดลงไปเลยครับเพิ่งเอาขึ้นมาวัน
อืม
ป้า พัดตู้
ซ่อนเอา
ลงไป
เอา
เอาครับ
เออมันเอา
ฮะ
เจ้าว่าสิอยู่ได้บ่
เออ
อะไรครับ
อะไร
เอาเอา
มันเอา
อ๋อ
เอา
เออมันเอาเนาะ
เอาแห้งครับ
สี
บ่ได้อันนั้นบ่ได้บุอันนั้นบ่
เอาต้องอัน
จะใส่ฝ้าอยู่แต่ว่า
อืม
มันยังบ่แล้วนะครับ
ยังไม่เลยอ๋อ
อ๋อ เออเออ
ซื้อมาได้ติดแอร์ป่ะเนาะ
ติดแอร์แน่นอนครับเพราะว่าเอา
เอา
มันเอา
เอาแห้ง
มันอยู่ก็ได้เลยเนาะ
ครับ
อ่า
ก็คือสมัยก่อน
เอาอันนี้เนี่ยร้อนบ่คือบ้านปูนเอาปูนเนี่ยยังเย็นกว่าครับล้างน้ำเย็นนะครับ
อืม พอมันนี่เห็นป่ะเล็กเขาจับ
ล้างน้ำเย็นครับ
มัน
มัน
นี่ครับเล็กยังร้อน
เป็นเล็กบ่
ความร้อนมันสีไทยทอดมันเหล็ก
โอ
ครั้บ
จริงๆด้วย
เออ
เหล็กก็ร้อน
อ่า
ทีนี้ไอ้ตัวกระเบื้องนี่ก็ห้อนด้วยกันครับ
อืม
ห้อนแถมไอ้เชื้อนี่ก็ห้อนครับจับมันนี่ห้อน
เอ้าพี่
อืม มัน
ชนะก็ร้อนสิโอ้ย
นี่ครับ
มันบ่คือบ้าน
ร้อนตรง
มันก็เลย
มันบ่คือบ้านใหม่เฮาเนาะ
รวมกันแล้วมันห้อนเอาครับมัน
อืมอืมอืม
โอ้โอ้โอ้
สู่บ้านปูนเขาบ่ได้ครับ
เซาหน้าเซาหน้าปีนพอดีเลย
ครับ
<laughs> ว่าต้องไหม
เอาปูน
ติดแอร์แล้วว่าจังนะต้องบุข้างในอีกบ่
แอร์เตรียมเงินเอา
บุครับบุข้างใน
อ๋อ
ไป
แผ่นข้างนอกแผ่นบุ
พ่อ ข้างนอกมอฮอน
นี่จับดูมันร้อนเลย
ถ้ามาบ้านดิน
ครับ เหล็กหอน
อืม
เนาะ
ของบ้านดินโจรจันไดครับบ้านดินมุ้งเย็น
เอ อโจรจันไดสร้างบ้านดิน
ครับ
จ้ะ
ปากิด
ว่าจะสิกัดซะเนาะ
คิตตี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะคิตตี้
ตัวผู้เป็นผู้ชายแต่ตัวนั้นผู้หญิง
อ้าว
เย่
เป็นเมีย
ทำไมคิตตี้ไม่เป็นผู้หญิงคิตตี้
คิตตี้ทำไมเป็นผู้ชายวะชื่อคิตตี้
แกะไว้
แกก็บอกเป็นระวังด้วยหนีนิด
โอ้เก่ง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 
ดูเงือดูเงือ
เหงื่อแตกหมดเลยน้องเพียว
ดูเงือดูเงือ
ตรงนี้
อ๋อบรรยากาศชมวิวด้วยเหรอมีที่ชมวิวโอ้ สวยงามตัวนี่บรรยากาศชมวิวบ้านน้องเทียว อืม สวยสวย ได้บ้านสวยสกูตเตอร์ จังเลยน้องทีเอปั่นจักรยานได้แล้ว ไม่ต้องใช้ล้อเล็กใช่ไหม ปั่นไปแล้วก็เลี้ยวมา โอ้เก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องใช้ล้อเล็กเหมือนเด็กแล้วแสดงว่าหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว โตเป็นสาวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เก่ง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  ปั่นอีกรอบดิมาอีกรอบดิ เลี้ยว อ๋ออันนี้ก็เป็นผลผลิตจาก โคกหนองนาของบ่าวนิพลนะครับเนี่ย
<laughs>
ปลา สดๆ ผู้คั่วปลากะ ช่างวิโรจน์พาเพลินแม่นบ่
ครับผม
โอ้
<laughs>
เมนูยังครับช่างวิโรจน์มาเนี่ย
อันนี้เพิ่นสิทอดคือเก่าบ่ครับ
บ่
ทอด
ทอดกระตำบักหุ่ง
ครับผม ทอดมื้อนั้นอู้แซ่บครับ
มันสดเนาะปลาสด
ครับ
ปลาสดเฮ็ดจังไงก็แซ่บ
แม่นแม่นครับ สิทอดหรือสิต้มก็อู้แซ่บ เนื้อแน่นดีเลยครับ
แม่น
เดี๋ยว
เนื้อแน่น
คั่วไปเลยเนาะ
ครับ
คั่วไปเลยนั่นแหละ
ครับ
เราจะเอาแบบตัวที่คั่วนี่แหละ
แม่น
ไปฝากผู้เฒ่า
แม่นครับ
อืม
ห่อน
นี่ครับงามครับ
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
คั่วแบบไหนดีขึ้นครับ ไปฝากผู้เฒ่า
ปลามันสด
คั่วแบบแพร่หลังบ่ครับหรือฝากผู้เฒ่า
ให้ยังได้ก็ได้ครับ
คั่วสิเนาะห้าไปหนึ่งไปอันนี้เนาะ
ครับ
อืม
พ่อบ้านแล้วไอ้บ่าว
ห้าไปหนึ่งห้าไปอันนี้พอ เราแข็ง
เอายังเอายัง เหมือนแล้วครับ
ใส่ถังก็ได้
ตัวใช่มีแข็งอีกปะ
เหมือนแล้วครับ
เห็นปะ
เอาหนึ่งคนละครึ่ง
ปลาสดๆให้ยังกระแสบครับ
ครับ
มกขี่แห้งแซ่บ
โอ้มื้อนั้นเป็นเห็ดแก้วขี่ปลา
สุดยอดแล้วเด้
แซ่บครับ
มันสิขมอำลำพอดีนะมันบ่ขมหรอก
ที่ นี่มันบ่คือปลาตลาด
ปลาตลาดกินบ่ได้ครับมันดีมันสิขมแห้ง
ซีพี่นะครับ อันนี้เนื้อมันรู้สึกว่าคล้ายๆปลาธรรมชาติกว่าครับ
แม่น
เอามากินหลายเทื่อละ
ซอยจุ ซอยจุขี่ปลาเหรอ
<laughs> ชูคิด
เนื้อแน่นดีเนาะ
เนื้อมันแน่นดีเนาะเนื้อโลเนาะ
แน่น
มันบ่คือปลาซีพี่ปลาตลาดที่เขาเจ้าเรียกขาย
เอามันต่างอยู่เด้เบิ่งเนื้อลักษณะเนื้อ ปลาตลาดเนี่ยมันสิกินหัวอาหารมันสิเนื้อบ่แน่นนะ
มันเป็นปลาธรรมชาติ
ตัวใหญ่อยู่แต่เนื้อบ่แน่นเด้เวลาเขาไปกินปลาเผาปลาหยัง
เป็นฟาวๆเนาะ
แม่นๆเป็นฟ้าๆเป็นบ่แน่น นี่มันขี้เด้มันแต่มันกับไข่เด้นะ
ครับ
ครับ
นะ โอ้ยหมกหม้อใส่ผักอีตูสุดยอดเลยนะ
นี่เพิ่น ธรรมชาติบ่ได้ เกลือหัวอาหารมันโดดล่ะ เกือบเอาไว้ครับมือละสอบสองสอบ
โอ้ย
หลาย
ปลาสิบ่2-3 หมื่นตัวพุ่นติที่นี่
ปลาร้อยถุง30,000ตัวครับ
ปลามันแน่นโพดซะ
ครับ
แน่น
นี่ขนาดลดประชากรไปแน่นะครับออกลูกว่าออกลูกว่าเรื่อย
อืม
<laughs> ลดประชากรไปหลาย หลายอะไรกิน เบียกเมื่อยบ่มีเกี่ยวข้าวกิน แหมากิน
ก็คือสีไทยอยู่อั่นระเบียงเฮียน ที่นางนั่นนี่ละเละ
มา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 
ไก่หัน
โอ้กินข้าวบ้าน
ต่อครับพี่น้องครับมาครับ
น้องทีแอลแล้ว โอ้
มาแล้วมาแล้วนั่งลงเอาเสื้อลงสิลูก
คนอาหารเท่าบ้านเนี่ยเบิ่ง
เอวร้อยวะ
อ๋อปลาเห็ดเหวมันห่อน
วันนี้มีเมนูอะไรคะ
นี่อะไรบอก
ตำมู
ตำมะหู
ตามมาหงแล้วอะไรอีก
อะไรแล้ว
แล้วก็ปลา
เอา
ปลาทอด
ทอดปลาค่ะ
ทอดปลา
ทอดปลาค่ะกับหมูค่ะ
พ่อเอาอันนั้นมาวาง
อืม
อ๋อ
เขาเมามาลูก
หนูจะกินข้าวเม่าเหรอ
เขาเมาเขาเมาเอาไว้ก่อนเขาเมา
อืม
ข้าวเม่าเอาไว้
เขามาจาน
โอ้หน่อไม้หน่อไม้
ทีหลัง
บ้าเอาประเทศใส่
โอ
อืม้
ที่จาน
เมนูข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ
หน่อไม้สดๆเหรอเนี่ย
นะครับพี่น้องครับ
ข้าวเที่ยงบ่ายสองเด้อครับ
เด้อ
แม่เอาจาน
อยู่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์
เที่ยงบ่ายสอง
บ่ต้องจานเอานี่ว่างนี่เดี๋ยวหนู
โอ้เป็นแต่แซ่บ
อร่อยแน่นอนแซ่บแน่นอนครับ
จะกินใช่ไหม
ปลา
หนูจะกินก็อันนี้แก่เลยนี่
ปลาทอดจาก
โอ้
แล้วก็ทุบ
สระครับ
ยอะไรนี่
ไปเออ
อบไก่ อบไก่สั่งวิโรจน์อ่ะนี่
ปลาติโต
ไก่ส้มตำ หน่อไม้ต้มตำหมักฮง น้องที่แอล น้องหนูกินอะไรได้คะไม่เผ็ดนะ
กินอะไรลูก
มามาครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ
เด้อครับเด้อมาเนี่ย
ครับ
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงครับ
ข้าวเที่ยง มัน
แล้วก็
เอา
น้ำแข็ง
กินข้าวไหม
มากินข้าวใส่น้ำนะลูกเจ็บท้องนะ
ย่าจะลองอืดจ้ะ
กินอะไรบอก
เมนูครับ
สองสิ้นนี่ล่ะแต่ว่ามันเด็กน้อยเนาะ
เป็นไงครับอบอุ่นป่ะครับอบอุ่นป่ะ
โอ้ยอบอุ่นครับมาที่ไหนอบอุ่นทุกครั้งเลยโคกหนองนา
มาเด้อครับเด้อ ครับ
เกินอุ่น
เบิ่งเมนูเขา
ปันเศร้าหน้าหมดละ
เบิ่งเมนูครับ
เกินอุ่นมันไปทางเอาอ้าวนะครับ
เกินอุ่นเลยค่ะ
มันห่อนอบอ้าว
มัน
พี่น้องเขาโอ้
จ้า เอาไว้ลูกอันนี้เอานี้พอ
มาอยู่เนาะกินนะครับปลาสดๆ
มันสีแข็ง
ปลาตึงแหใหม่ด้วยครับเด้อจากฝีมือแหใหม่
นี่ได้
เอาไว้ครึ่งนึง
ด้วยนี่
แหไหมปลาแห
เอา
แหใหม่
ไหมครับอันนี้
เดี๋ยวมันจะเย็น
แหใหม่
ครับมาเด้อพี่น้องทั้งบ้านก็ได้ครับ
ก่อน
มาแซ่บๆน้องกันครับ
ปลาแหไหมครับ
โอ้ปลาสดๆเลยมาเนี่ย
สดจากหนอง
มาซิมให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ครับ
โอ้หนักสิแซ่บด้วย
ตึกระวังตอนเที่ยง <laughs> กลางเที่ยง
เด็ด
คือแหว่าเรื่องอะไรเจียว
นี่ป
นี่หมู
ลองแหครับ
ลาแหใหม่
ที่แซ่บ แซ่บที่ของเขากัน
ผู้ตึกกับบ่าวนิพนธ์ครับตากา
ปิด
ผู้ขั้วทั้งหมดนะครับ
วิโรจน์พาเพื่อน
ทั้งลวกครับ
สั่งวิโรจน์มาเพิ่นครับ
มาทีมงาน ครับ
ผู้ทอดขึ้นน้องปินครับผู้ทอดนี่น้องปินโอ้น่าสิแซ่บอยู่ดอกมันนี่
ซอยกันทุก ท่านเลยมั้ยโอ้ยังเสือไหมเลย
แซ่บ
อร่อย
แซ่บครับมันสด
อ่ะ แต่สันเท่ากับขออนุญาตพี่น้องครับกินเขาวสะก่อนเนาะ
แซ่บครับ กินข้าว
ครับ
เดี๋ยวจะงันไปติดตามนะครับบรรยากาศของน้องน้าน้ำกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
แซ่บแซ่บ
ดึงเกมคนลุงอยู่ให้น้ำเย็นก่อนค่อยเมื่อวะ
ในระบบน้ำเขากำลังปล่อยให้น้องที่เอาเล่นครับ
สาไปน้ำน้องที่แอลครับ กำลังปล่อยน้ำเข้าครับโอ้สนุกสนานเลย
ครับ ปล่อยน้ำขึ้นมา
ถูกใจครับ
อ๋อหัวตำเด็ดเด้อ
เล่นได้แต่ห้าม เล่นได้แต่ห้ามดึงถุงยางออก
<laughs>
ตอนแรกว่าจะให้เป็น บ่อป่าครับจัดสวนครับ
อืม อืม
วันนี้น้องที่เอามา ว่าบ่อยากปล่อยปลาอยากไม่เป็นสระครับก็จะได้เป็นสระให้ของน้องที่เอา
เป็นสระว่ายน้ำเลยนะ
หาหน่อยๆครับ
ดีแล้วดีแล้ว เพื่อลูกสาว เป็นบ่อปลาครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่
เป็นบ่อปลาตอนพุ่นละ
ครับ
ตอนน้องพี่เอาเป็นสาวพุ่นละ
แมนแมนครับแมนแมนเป็นบ่อปลาตอนน้องที่เอาเป็นสาว
<laughs> ครับ
คุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ท่านผู้กำกับอาคมของครับ AK Channel นำเสนอครับพี่น้องครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
เอาเบาเองนะบอกกับพี่น้องเลย
ครับครับผม
ขอบคุณคุณลุงพร้อมขอบคุณพี่น้องพร้อมนะครับ
อ่า
ที่เข้ามารับชมนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามตั้งแต่ต้นเนาะไอ้เนาะ ตั้งแต่เขาลงมือมือแรกเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจจนฮอดมื้อนี้นะครับจากนั้นก็เห็นความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
มื่อนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณกับอาคมครับมาเยี่ยมมายามมื่อนี้ได้
ครับ
แนวแซ่บๆมาฝากมาตอนมากินข้าวน้ำเนาะรู้สึกอบอุ่นเป็นมื้อนึงอีกอบอุ่นครับ
<laughs> มา มาตึกแหอยู่โคกหนองนาครับมื้อนี้
ครับเอาแหมาฝากเอาแหท่องมาฝากเอาไว้วานเงินวานคำ
<laughs>
อันนี้กำลังวานไปแล้วได้ปลากิน ตอนนี้ตากแหไว้อยู่ขอบคุณครับมีโอกาสก็
ครับ
เชิญครับเชิญมาแวะกินข้าวกินน้ำครับ
ครับผมครับ ครับ
บาริพลอีกครับยินดีต้อนรับแล้วก็อบอุ่นทุกครั้งครับที่มาครับ
ครับขอบคุณ ครับขอบคุณบ่าวนิพนธ์ครับขอบคุณบ่าวเอนะครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณน้อง
เดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณฝากช่องให้คุณลุงก่อนเร็ว
พีเอล มาฝากช่องให้คุณลุงอีกทีสิ
มาลุกขึ้นมา
มาเร็วเร็วเร็ว
ช่อง AK Channel นำเสนอ
AK Channel นำเสนอดิเอา
อย่าลืมกดติดตามช่อง AK Channel นำเสนอด้วยนะคะ เพื่อเป็น กำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดี
ให้คุณลุง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆสิลูก
สวัสดีค่ะงามๆ
สวัสดีค่ะโอ้ยเก่ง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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับขอบคุณครับ